รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โต๊ะแชร์มหาชน คำถามถามว่าเป็นดาราทำธุรกิจเคยเจ๊งหรือโดนโกงหนักสุดเท่าไหร่ครับ โอ้โห
ไม่เคยโดนโกงไม่เคยเจ๊ง
ไม่แต่โกงเขามีไหมโกงเขามีไหม
ไม่มี
ชีวิตของผมเนี่ย พัง ภายในไม่ถึงปี ผมเป็นหนี้106 ล้าน
โอ้โห
เชียร์นี่
ตอนนี้หมดหรือยังคะ
หมดแล้ว
โอ้ เก่งมาก
มาถึงเรื่องคนนี้ดีกว่าฮะเจ้าพ่อปูดองคุณก็ทำธุรกิจประสบความสำเร็จมาก
ใช่
ผมมีหลักๆตอนนี้อยู่ 4 ธุรกิจคือปูไข่เยิ้มใบมิก แล้วก็ร้านอาหารใหม่ชื่อ House Number One กำลังจะเปิดตัว ส่วนอันถัดไปก็คือพลังงานแสงอาทิตย์
โซลาร์เซลล์
ทำโซลาร์เซลล์ด้วยและสุดท้ายก็คือผงซักฟอกที่ทำอยู่
เฮ้ยผงซักฟอกคุณดีมาก
ขอบคุณมากครับผม
เฮ้ยที่บ้านพี่หมดละ
เดี๋ยวส่งให้
เฮ้ยดีมาก
แต่ทั้ง
พี่ยังไม่มี
ส่งให้
เดี๋ยวส่งให้ทุกคน
แล้วโอเคธุรกิจเราทำ4 อย่าง
4 อย่าง
มีอันไหนเคยโดนโกง
มีอันเดียวเลยคือปูไข่เยิ้มใบมิก
มันยังไงมันโดนโกงไง
คือมีอยู่วันหนึ่งมีออเดอร์เข้ามาประมาณปู100 กล่องข้าวผัดอีกประมาณเกือบ100บอกว่าวันรุ่งขึ้นให้ไปส่งที่กระทรวงนี้เขามีงาน แล้วมันประจวบเหมาะกับตอนที่เขาจะโทรมา confirm ออเดอร์ผมว่ามีคนสั่ง100 กว่ากล่องเนี่ยคุณมิกโอเคไหมผมถ่ายละครอยู่ต่างจังหวัดไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยก็คือรับสายไม่ได้ ทีนี้ผู้จัดการร้านก็คิดว่าเอ้ยกระทรวงนี้คุณมิกเคยส่งเคยไปทำงานด้วย โอเคออเดอร์ออกไปก่อน ก็คือเช้าวันรุ่งขึ้นต้องไปส่ง9 โมงเช้าแล้วโชคดีเอะใจครับ ผู้จัดการร้านโทรไปถามคนที่จะรับของบอกว่าเรียบร้อยแล้วครับปู100 กว่ากล่องเราทุบหั่นก็คือการละลายตัวน้ำดองแล้วสับให้แล้วคือพร้อมทานเลยมีคนรอรับไหมครับเพราะรถมอเตอร์ไซค์ของผมจะไป10 คันทางกระทรวงบอกว่าไม่ได้สั่ง วันนี้ของเราไม่ได้มีงานตามที่คนนั้นบอกทีนี้เราก็โทรตามกลับมาหาคุณป้าท่านนี้เรียกว่าคุณป้าแล้วกันพอโทรกลับมาหาคุณป้าคุณป้าก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเอาไปส่งเขานั่นแหละเดี๋ยวเขาจ่ายเงินเอง ก็เลยโทรกลับไปหาคนที่กระทรวงใหม่เขาบอกว่าใช่อันนั้นนะชื่อฉันแต่ฉันไม่ได้สั่งแล้ววันนี้ที่กระทรวงไม่ได้มีงานแล้วก็น่ารักมากคนที่กระทรวงบอกไหนขอชื่อคนที่สั่งสิ พอได้ชื่อมาเสร็จเขาบอกงั้นรอเดี๋ยวเขาเช็คให้เช็คเสร็จเขาบอกอ๋อคนนี้เคยทำที่กระทรวงจริงแต่เกษียณออกไปแล้ว เราก็เลยอ้าวยังไงล่ะแล้วเราก็ไอ้ลูกน้องคนนี้ก็โทรตามหาคุณป้าคนนี้โทรไปเรื่อยๆจนอยู่มาประมาณสัก2 ชั่วโมงมันเกือบ10 โมงกว่าแล้ว
ครับ
ทีนี้คุณป้าก็ปิดสายโทรศัพท์ตัดไม่รับเลย เขาก็โทรมาถามผมทีนี้ผมรับสายได้แล้วเอายังไงดีผมก็ปรึกษาหุ้นส่วนผมเฮ้ยเอาไงก็เลยตัดสินใจไป ผมก็พูดเลย ถวายวัดแล้วก็โรงเรียนแถวนั้นให้หมดเลย แสดงว่าเขาไม่เอาแล้วแล้วเดี๋ยวบ่ายนี้ผมจะไปแจ้งความ อ่ะก็ไปแจ้งความเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็น่ารักมากก็แบบโอเคเดี๋ยวผมส่งคนไปตรวจสอบให้ปั๊บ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 คืนนั้นอ่ะรู้คำตอบ
ว่า
คุณป้ามีบัตร จิตเวช คุณป้าเคยทำงานที่กระทรวงนี้จริงแต่แค่คิดถึงลูกน้อง คิดถึงเพื่อนร่วมงานอยากให้ได้กินของอร่อย ก็เลยสั่งไป100 กว่ากล่อง แค่นั้นเลยมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นแล้วผมก็ถามเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเขาโทรมาหาผมบอกว่าเนี่ยพี่อยู่ที่บ้านของคุณป้าเนี่ยมีบัตรนะมิกแล้วก็มียาด้วยมีใบนัดหมอด้วยว่าเจอที่ไหนบอกแล้วคุณป้าอยู่กับใคร ที่น่าสงสารกว่าคืออะไรรู้ไหม
อยู่คนเดียวอีก
คุณป้าอยู่คนเดียวมีลูก2 คนลูก2 คนไม่เคยมาดูแลจ้างชาวต่างชาติมานั่งเฝ้าแล้วชาวต่างชาตินั่งเล่นเกม เด็กอยู่เลยประมาณ 17-18 เขาถามว่าจะให้ฝากบอกอะไรไหมผมก็บอกว่าฝากบอกเด็กว่าดูแลดีๆอย่าทำแบบนี้กับคนอื่นอีกมันไม่ดีจริงๆคนอื่นเขาจะเอาเรื่องเพราะระหว่างนั้นย้อนกลับไปคือผมคุยถึงขั้นว่าเอางี้เจอตัว ให้ได้เจอตัวเสร็จฟ้องแต่สุดท้ายพอรู้ว่าคุณป้าเขาเป็นอย่างนั้น ผมก็เลยเออเอายังไงดีก็ยังสองจิตสองใจ บอกพี่ตำรวจว่ามีคลิปยืนยันให้ผมดูไหม เขาก็ส่งคลิปมา เนี่ย ปรากฏบ้านคุณป้าเนี่ยเข้าไปเนี่ยมีพัสดุเต็มบ้านเลย
ไม่เป็นไรหรอกบังกูอยู่
พัสดุ
กล่องพัสดุสีน้ำตาล
กล่องพัสดุที่สั่งซื้อของออนไลน์มาเต็มบ้าน ตำรวจถามว่าพัสดุทั้งหมดนี้คือของใครคุณป้าบอกว่าของสามีป้าเองป้าซื้อไว้ให้เขาเดี๋ยวเขากำลังจะกลับมาจากอเมริกามาเอา เสร็จตำรวจก็เลยถามต่อระหว่างที่มีคนถ่ายคลิปเนี่ยแล้วปูของคุณมิกที่ป้าสั่งไปเป็นแสนกว่าบาทเนี่ย ใครจะชดใช้ ป้าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวสามีป้ากำลังจะบินกลับมาจากอเมริกาเดี๋ยวสามีป้าจ่ายให้ ตำรวจก็เลยถามต่อว่าแล้วสามีป้าเป็นใครป้าตอบมาอย่างเต็มคำว่า
โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน
ตำรวจก็เลยถามต่อระหว่างที่มีคนถ่ายคลิปเนี่ยแล้วปูของคุณมิกที่ป้าสั่งไปเป็นแสนกว่าบาทเนี่ย ใครจะชดใช้ ป้าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวสามีป้ากำลังจะบินกลับมาจากอเมริกาเดี๋ยวสามีป้าจ่ายให้ ตำรวจก็เลยถามต่อว่าแล้วสามีป้าเป็นใครป้าตอบมาอย่างเต็มคำว่า
ว่า
จอห์นนี่เดปจอห์นนี่เดป
จอห์นนี่เดฟ
เฮ้ย
เฮ้ย
พีคมาก
ไม่ต้องห่วงจอห์นนี่เดฟกำลังจะ นั่งเรือ
ผมก็เลยถามว่ากำลังมาจากแบ็คเพิร์ลกำลังจะขึ้นฝั่งเหรอ คือคุณป้าแกเข้าใจว่าสาแกเข้าใจว่านี่คือคลิปที่ผมเห็นเลยนะคือป้าแกเข้าใจว่าสามีแกคือจอห์นนี่เดฟ แล้วพอตำรวจไปถามคนแถวนั้นบอกสมัยก่อนเนี่ยแกก็จะเอาของมาแจกเนี่ยข้างนอกอย่างเงี้ยจนคนรอบข้างเริ่มเอาเปรียบแกเยอะ จากไอ้คนที่เคยเอาเปรียบจนตอนนี้ไอ้คนที่เอาเปรียบบอกป้าหยุดซื้อไม่ต้องมาแจก
ไม่ต้องแล้ว
คือกลายเป็นคนที่เคยเอาเปรียบป้า
ดี
มาดูแลแล้ว
ไม่ให้ป้าซื้อของแจกใคร
สงสารไปเลย
แล้วคือกลายเป็นของทั้งบ้านแกสั่งพัสดุเพราะแกมโนคิดเองว่าจอห์นนี่เดฟอยากได้กระทะอยากได้อะไรแบบตะหลงตะหลิวเต็มไปหมดซื้อมาทั้งบ้าน ผมก็เลยยืนยันพอเห็นคลิปโอ้โหคือตอนแรกก็จะขำแต่เคยไหมเจอเรื่องตลกเรื่องเศร้าจนมันขำไม่ออก
อยากรู้ว่า
คือโดนไปเป็นแสนเกือบ200,000มั้งตอนนั้นแสนไปปลาย
ข้าวผัดปูอีก100 กล่อง
เกือบ200,000แล้วจะเอาเรื่องให้ได้โกรธมากแต่พอบอกว่าสามีเป็นจอห์นนี่เดฟอยากจะขำแต่ก็ขำไม่ออกอยู่ดีอ่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
จนสุดท้ายก็เลยบอกป้าบอกตำรวจว่าโอเคครับพี่ผมเห็นผมยืนยันแล้วโอเคถ้าพี่ยืนยันอย่างนี้ผมโอเคแล้วบอกป้าว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปถอนแจ้งความ
ซึ่งจากเหตุการณ์วันนั้นนะฮะวันนี้คุณป้าก็มาด้วยนะ
ไม่ต้องมาแล้ว ไม่มีจอห์นนี่เดฟที่นี่
ก็ไม่ได้ลงถอน
ก็เลยวันรุ่งขึ้นก็คือรีบไปถอนแจ้งความ
หลังจากโดนแล้วเราป้องกันไง
ก็คือกลายเป็นว่าเราต้องตรวจสอบคือผมบอกผู้จัดการร้านเลยว่าไม่ให้ของออกถ้ายังติดต่อผมไม่ได้ ไม่ต้องคือต่อไปนี้คือผมหรือหุ้นส่วนผมเท่านั้นที่เป็นคนยืนยันให้เอาของออกก่อน ต่อให้มันเป็นที่ที่เป็นคนเดิมๆเช่นสมมุติว่าเป็นพี่หอย ถ้าพี่หอยสั่งสมมติ เป็นคนสนิทที่ คนในร้านผมก็รู้อยู่แล้วว่าผมสนิท ยืนยันกับผมให้ได้ถ้ายืนยันผมไม่ได้ยืนยันหุ้นส่วนผมถ้าหุ้นส่วนผมโอเคแค่นั้นเลยคือต่อจากนี้จะเป็นอย่างนั้นแต่ล่าสุดเด็ดกว่าอันนี้ขอฝากเตือนนอกรอบเลยนะ มีสลิปเงินปลอมมีสลิปเงินปลอมมาแล้วด้วย
เป็นยังไงแบ่งปันกันหน่อยเพราะคนอาจจะไม่เข้าใจ
คนทำอาชีพอย่างนี้เยอะ
คือพอสั่งของเสร็จเขาสั่งของไปประมาณ 4,000 5,000 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับสั่งเสร็จปุ๊บ ส่งสลิปมาแอดมินผมมาเช็คกับบัญชีบอกว่ามีเงินยอดนี้เข้าไหม
เข้าไหม
เข้าไหมปรากฏมันไม่มีเข้า เขาก็เลยบอกอ้าวส่งสลิปมาให้ดูมันโอนเข้ามาแล้วนี่ แต่พอเช็คเงิน 3-4 รอบโทรหาธนาคารเขาบอกยอดนี้มันไม่ได้หายมันไม่ได้เข้า เดี๋ยวนี้ธนาคารเขามี message เข้ามาหรือแอปที่เราใช้ธนาคารเนี่ยกดเข้าไปดูได้เลยว่าเข้าหรือยังมันจะมีหลายวิธีมากในการเช็คซึ่งสะดวกมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าอย่างพวกเราพอเราทักไปว่ารบกวนขอเบอร์ติดต่อได้ไหมคะเดี๋ยวจะมีคนโทรเขาบล็อกเราเลย เพราะเขาก็คงไปทำมาหลายที่แล้วคือไม่พูดถึงเขาเพราะคิดว่าเขาคงไม่กล้าไปทำที่อื่นเพราะเราจับได้แต่เราก็ไม่ได้เอาเรื่องเขานะครับแต่อยากให้ทุกคนที่ขายของออนไลน์เนี่ยเช็คให้ดีว่าเงินเข้าก่อน
ขอบคุณมิกนะอันนี้เราได้อะไรเลยหลายๆอย่างมาดาด้าบ้าง
ค่ะ
ดาด้าก็เคยขายไปเกือบล้านเหมือนกัน
เคยเจอจอห์นนี่เดปไหม
นี่แต่เดี๋ยวขอเรื่องธุรกิจด้าเคยไปเป็นจิตอาสาที่แบบโรงพยาบาลที่ศรีธัญญานี่นอกเรื่องนิดนึงอ่ะแล้วเขาก็สัมภาษณ์แบบคนที่แบบป่วยอาการป่วยอยู่อ่ะมีอยู่คนนึงเขาก็บอกว่าเนี่ยพี่อ่ะมาอยู่ที่นี่ได้เพราะอะไรเขาบอกว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้อ่ะเพราะว่าสามีเขาทิ้งไปอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็แบบเล่าชีวิตเขาฟังเนี่ยแต่ที่เนี่ยเขาไม่อนุญาตให้พี่อ่ะโทรหาสามีพี่เนี่ยเอาเบอร์เนี้ยโทรหาสามีพี่หน่อยนะให้เขามาหาพี่บ้างแล้วก็เลยถามว่าเอาแล้วเบอร์เนี้ยแล้วสามีพี่ชื่ออะไรสามีพี่ชื่อวิลลี่ แมคอินทอชวิลลี่ แมคอินทอช
เฮ้ยภูมิใจด้วย
นี่กลับมาเรื่องธุรกิจบ้าง
ของคุณอ่ะมีไหม
มีจริงๆอ่ะด้าเป็นคนที่เวลาทำรายการทำทีวีทำอะไรอ่ะเราก็จะแบบชอบแบบทำธุรกิจไปในตัวด้วยทำสองอย่างพร้อมๆกันแต่ของด้าไม่ได้ลงทุนเยอะเพราะว่าด้ารู้สึกว่าอยากทำเป็นอาชีพเสริมอะไรแบบนี้ก็ลงทุนทำ ร้านตัดผมร้านทำผมอะไรแบบนี้ก็คือรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนชอบแบบสวยงามแล้วก็แบบแถวบ้านอ่ะมันมีร้านตัดผมดีๆไม่เยอะแล้วพอดีแบบร้านหนึ่งอ่ะเราขับรถไปอยู่แล้วเป็นร้านที่เคยไปทำแล้วเขาเขียนบอกว่าเซ้งเราก็อุ๊ยตาโตและใกล้บ้านด้วยดูแลธุรกิจได้ง่ายแน่นอนเลย เสร็จแล้วก็เลยไปติดต่อเซ้งโอเคเท่าไหร่คะพี่เขาก็บอกราคามาไม่คิดนะจ๊ะพอเขาบอกเซ้งโอนเลย
โอนเลย
เลยเหรอ
ถูกใจถูกใจ
อยากทำผม
ทำผมเป็นไหม
ไม่เป็น
เคยเปิดอะไรก่อนไหม
ไม่เคย
เคยขายเลย5 บาท 10 บาทไหม
รู้สึกทำเลได้ทำเลได้
โอนเลย
โอนเลย
ความรู้สึกล้วนๆ
แม่ไม่เอะใจเลยเหรอถ้าทำเลได้ทำไมเขาเซ้ง
ก็นั่นไงแต่ตอนนั้นไม่รู้อะไรเขาคุยเก่งโอนสักพักหนึ่งก็มาเล่าให้ฟังวันนั้นกลับมาทำรายการแฉ ก็เจอพี่เชา <laughs> พี่เชาเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดร้านทำผมแล้วนะแต่เดี๋ยวจะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมอีพี่เชาตาโต
ยังไง
เฮ้ยใกล้บ้านพี่เหมือนกันว่ะขอหุ้นแล้วกัน
นี่นอกจากไอ้เจ้าของตึกที่เซ้งเก่งแล้วนะไอ้นี่ก็เก่งอีกพาเพื่อนพาพี่ไปด้วยกันอีก
หุ้นบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เมียพี่ไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวกะว่าจะให้แบบว่าเมียพี่ไปดู จะหาให้เขามีธุรกิจอะไรดูซะหน่อยใกล้บ้านดีเลยอะไรอย่างเงี้ย ทำด้วยกัน ทีนี้
พากันรวย
วาดฝันทำอะไรตกแต่งร้านไม่มีปัญหาแบบเบิบโอเคจัดหรูเลยเราเน้นแบบสวยงามสักพักหนึ่งพอร้านเสร็จ เฮ้ยไม่เห็นมีใครมาสมัครช่างทำผมเลยวะ
ทำไม
คือประกาศหาช่างทำผมหายากมากอ่ะเราก็แบบช่วยกันกับแฟนพี่เชาๆว่าหาช่างทำผมอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็หาได้มาแบบประมาณ 3-4 คนเชื่อไหมคะเปิดวันแรกช่างแบ่งเป็น2กลุ่มและตีกันและตีกัน
โอ้โห ฮวงจุ้ยดีมาก
ร้านทำผมหรือสนามมวย
ก็นั่นไงก็เลยงงมากเลยอ่ะช่างทำผมอ่ะ
ตีกัน
อยู่ดีเขาแบ่งเป็น2กรุ๊ปภายในวันเดียวเลยนะพี่วันเดียว
ตีกันขนาดไหน
ตีกันแบบทะเลาะกันอ่ะก็คือแบบใดๆผมอยู่แล้วอีกคนนึงขอกลับบ้านอ่ะก็เลยงงเขาบอกว่าแล้วก็เลยถามเขาว่าเอ้ยทำไมถึงกลับบ้านบอกเนี่ยสองคนนี้นินทาเขาก็เลยบอกอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทะเลาะกัน
แล้วคิดดูสิฮะมีลูกค้าเข้ามาทำผมอยู่จะตัดผมอีช่างข้างนี้ก็ถือกรรไกร ทะเลาะกับอีกข้างนี้ลูกค้านี่
เนี่ย
อย่างนี้ไม่ได้นะ
คิดดูสิฮะใครจะเข้าร้านช่างตีกัน
ช่างตีกันแล้วเสร็จแล้วก็เลยแบบก็จะเคลียร์เขาบอกว่าถ้าให้พี่กลับไปทำร้านน้องด้านะ ต้องไม่มีสองคนนี้อยู่ ให้เราเลือก
โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน
แล้วเสร็จแล้วก็เลยแบบก็จะเคลียร์เขาบอกว่าถ้าให้พี่กลับไปทำร้านน้องด้านะ ต้องไม่มีสองคนนี้อยู่ ให้เราเลือกแล้วก็หันหน้ามองกันกับแฟนพี่ชายเอาไงดีวะก็เลยเกิดไอเดียพอเช้าวันรุ่งขึ้นปิดร้านแม่งเลยค่ะปิดร้านแม่งเลยค่ะ
ถ้าช่างพวกนี้มีปัญหาจ้างอีกช่างนึงเลย
ช่างอะไรครับ
ช่าง
นี่ไงก็เลยช่างเลยปิดร้านเลยอะไรอย่างนี้
ปัญหาเรื่องคน
มาที่พี่เด็กเคยเจ๊งไหมล่ะ
โอ้โห ยิ่งกว่าเจ๊งคือเราเป็นคนสมัยเด็กๆนะก็ลันลามพอเราไปเที่ยวเงี้ยเฮ้ยมันได้แค่จ่ายเงินจ่ายเงินจ่ายเงินแล้วเราเป็นคนที่ไม่ดิ้งไม่ดื่มเหล้ามึงดื่มกันเป็นขวดขวดขวดกูต้องจ่าย 2,000 3,000 เท่าหมดเลยทุกทีเลยแบบอ่ะอย่างนั้นหาที่เปิดร้านดีกว่าอันนี้ลูกค้าดิฉัน
อ๋อนี่ก็เคยไป
ไปกรี๊ดอยู่หน้าเวทีพอในแบบเดินมาโอ้โห
ไม่ต้องพูด เปิดร้าน
เปิดร้านพอวันดีคืนดีอ้าวเขาจะทำไอ้นั่นศาลเยาวชนตรงนั้นเขาก็จะเอาคืนที่นี่คืนของการรถไฟแล้วเผอิญช่วงนั้นดิฉันก็เกิดซึ่งในธรรมะได้โอกาสแล้วก็เลยบอกว่างั้น ฉันขอบายนะฉันไม่ไปต่ออันนี้คือส่วนหนึ่งที่เราเลิกเพราะว่าด้วยตัวเองจิตใจมันเห็นทางสว่างแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือธรรมชาติลงโทษเปิดร้านอาหารแซ่บเวอร์เปิดสาขาแรกที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
ก็ขายดี
โอ้โหชื่อดังมากใครๆก็ต้องรู้จักแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์แบบว่าเปิดต่ออีกมาเปิดหน้ามอเกษตรเข้าปี54น้ำท่วมถึงหลังคา น้ำท่วมถึงหลังคายังไม่พอค่ะร้านที่เซ็นทรัลเขาเอาที่คืนอีก
หมดเลยไม่มีที่ทำมาหากินเลยอ่ะ
เหมือนธรรมชาติลงโทษอันนี้เลยมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันถูกลงโทษอาจจะเป็นเพราะว่าเราไปทำกรรมกับการที่เอาน้ำกรดไปกรอกปากเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
คิดอย่างนั้นก็ได้คิดอย่างนั้นก็ได้
คิดในส่วนนั้น
คิดอย่างนั้นก็ได้
แต่ว่าโชคดีคือเป็นคนที่โชคดีว่ามีมิตรแท้เพื่อนจะคอยสนับสนุน
แต่พูดถึงว่าพอเป็นคนที่ จิตใจดีอ่ะตั้งแต่แรกอ่ะมันตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จริงๆแล้วมันจะสะท้อนมาให้เห็นที่ใบหน้า
อันดับแรกเลยขอบอกเลยว่าวัยเราผ่านไปเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงจริงไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณหรือรูปร่างถ้าเกิดคุณไม่ดูแลให้ดีๆแต่ถ้าเกิดคุณดูแลดีรับรองได้เลยทุกอย่างมันจะแบบว่าเกือบจะคงสภาพไปดูภาพปุ๋ยย้อนไปเมื่อ10 ปีที่แล้วดีกว่าค่ะตอนนั้นขอบอกเลยว่ามันจะมีปัญหาก็คือริ้วรอยรอบดวงตาเกิดขึ้นร่องน้ำหมากรากน้ำลึกเกิดขึ้นรูขุมขนของผู้ชายนั้นมันหยาบมันกว้างมากและผิวปุ๋ยตอนนั้นทาแป้งก็ไม่ติดมันไม่ใช่เฉพาะหน้านะคุณขาขอบอกตรงคอเนี่ยก็เป็น
แต่เดี๋ยวนี้
ปุ๋ยขอบอกเลยว่าปุ๋ยเป็นคนแรกที่ออกมาบอกว่าเซรั่มที่ชื่อไตรจีน่าที่ดูแลผิวหน้าปุ๋ยให้ดูดีและมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีปุ๋ยล้างหน้าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้10 ปีแล้วฉะนั้นแล้ววันนี้ก็เช่นเดียวกันถ้ามานี่แล้วไม่ได้ล้างหน้าหงุดหงิด
ไม่ได้
โมโห
เห็นไหมมีกากเพชรเห็นไหมมีกากเพชรอยู่นะนี่แล้วเช็ดออก
แล้วดูค่ะปัญหาที่เคยเกิดขึ้นริ้วรอยรอบดวงตารูขุมขนเป็นไง
พี่ปุ๋ยผิวเด้งมาก
เพราะอะไรนะเซรั่มตัวนี้ที่มีความเข้มข้นถึง 10x แบบนี้และครั้งแรกที่คุณทาไปคุณจะรับรู้ถึงความชุ่มชื่นของผิวราวประหนึ่งว่าดินที่แห้งแล้งแล้วได้น้ำไปถึงรากแก้วเลยก่อนใช้ขอให้ถ่ายภาพเซลฟี่เอาไว้ก่อนนะคะแล้วใช้ไปสักระยะหนึ่งคุณจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงถ้าคุณไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองคุณอย่าเพิ่งเชื่อวิธีง่ายๆที่จะพิสูจน์คือ กดไปที่หมายเลข 1577 หรือ add ไลน์เทเลจีน่าวันนี้ปุ๋ยมอบสิทธิพิเศษให้คุณ 100 สิทธิ์ 1 กระปุกใหญ่แถมอีก 1 กระปุกใหญ่ไม่พอค่ะพกพาอีก 2 กระปุกนี่ให้อีกสเปรย์แอลกอฮอล์ทั้งหมด 5 ชิ้นแบบนี้ ราคาเต็มคือ 7,800 บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 2,900 บาท โทรไปที่ 1577 จัดส่งฟรีรูดบัตรเครดิตได้ของส่งถึงมือแล้วคุณค่อยจ่ายเงิน กดเดี๋ยวนี้ที่ 1577 เช้าใช้เงิน 15 บาท เย็นใช้เงิน 15 บาท แล้วหน้าดูดีแบบนี้นะอย่ามารอช้าค่ะ 5 ชิ้นแบบนี้เหลือเพียงแค่ 2,900 บาท ไม่ใช่แค่ปุ๋ยคนเดียวนะคะ ที่ออกมาพูดดาราอันดับหนึ่งของเมืองไทยหลายคน ไม่ว่าจะเป็นอาหมู พี่นีโน่คุณปุ้ยพี่วันวันนะคะ คุณปานคุณกิ๊กนะฮะแล้วก็เจนนิเฟอร์คิมเชฟป้อม แต่ล่าสุดค่ะ พี่แซมยุรนันท์ดูดีแล้วหล่อมากค่ะ ฉะนั้นแล้วอย่ามัวรอช้าค่ะ กดเลยค่ะ 1577
เพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อยมารายการแล้วทั้งที
มาทั้งทีแล้วมาแชร์แล้ว
เพิ่มนะเพิ่มได้แต่ว่าสิทธิของปุ๋ยหมดแล้วขอ
ก็ดึงของโน่ไปก็ได้
พี่นีโน่ได้ไหม
ได้
พี่นีโน่มีสิทธิ์เท่าไหร่วันนี้
เอาวันนี้ให้ได้100
100ของปุ๋ยให้อีก 50 เป็น 150 รีบกดเลยค่ะที่ 1577 เลยค่ะ add ไลน์เตเลจิน่าก็ได้ 1 กระปุกใหญ่แถม 1 กระปุกใหญ่แถมพกพาอีก 2 แล้วก็นี่สเปรย์แอลกอฮอล์ทั้งหมด 5 ชิ้นแบบนี้ เหลือเพียงแค่ 2,900 บาท เฉพาะที่นี่จัดส่งฟรีรูดบัตรเครดิตได้ของส่งถึงมือแล้วคุณค่อยจ่ายเงิน กดเดี๋ยวนี้ที่ 1577 แชร์แล้วนะ คุณขาอย่ามัวรอช้า
นี่สายขอมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ
ตอนนี้น่าจะไม่เหลือเท่าไหร่แล้ว แต่โทรมาเรื่อยๆครับ
รีบโทรรีบจองสิทธิ์ซะนะครับผมขอบคุณมากนะครับผม
เรื่องราวลับๆของเหล่าซุปตายังไม่หมดพรุ่งนี้กลับมาสนุกกันต่อนะครับ
ความลับที่หนึ่งครับคนคนนี้เคยมือลั่นส่งรูปโป๊ตัวเองเข้าไลน์ผู้บริหารค่ายดัง
เอไทม์เนี่ย เผาตรงนี้ได้เลยเหรอ
เอาเลยเอาเลย
ผมเป็นคนชอบโชว์ อยู่บ้านผมเดินแก้ผ้าเลย เพราะผมรู้สึกว่านี่บ้านผมผมอยากทำอะไรก็ได้ พ่อพาปาไปเข้าห้องน้ำหน่อย
จุงเหรอ
ดึงไปเลยโอ้โห